สวัสดีครับพี่น้อง เช้าวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อัปเดตอากาศกันตามปกตินะครับ ในเช้าวันนี้ โดยจากภาพที่ทุกท่านเห็นก็เป็นลักษณะอากาศในวันนี้นะครับ จะเห็นว่าประเทศไทยทางตอนบน ยังคงมีการเคลื่อนลงมาของมวลอากาศเย็นหรือความกดอากาศสูง โดยเราดูได้จากแนวระนาบของเส้นความกดอากาศเท่ากันหรือไอโซบาร์นั้นนะฮะ เห็นไหมครับพี่น้องบนขวามือที่ทิ่มย้วยลงมาเหมือนเดิมนะครับ และที่เพิ่มเติมในเช้าสายวันนี้ก็คืออะไรครับ คือเส้นทึบเส้นหนาว หนึ่งพันยี่สิบ เฮกโตปาสคาลนะครับ หนึ่งศูนย์สองศูนย์ ถลำลงมาลึกกว่าเมื่อวานเล็กน้อยคล้อยผ่านพื้นที่อีสานตอนบนด้วย โดยเกณฑ์เย็นเริ่มต้นเส้นที่มีหมายเลขกำกับ หนึ่งพันสิบสี่ พาดผ่านพื้นที่ภาคใต้ตอนบนส่วน หนึ่งพันสิบหก ตกลงบนพื้นที่เมืองหลวงของไทยเราเห็นไหมครับ ฉะนั้นเมื่อมวลเย็นนะครับยังคงเคลื่อนลึกและค่อนข้างแรงในวันนี้ก็จะส่งอิทธิพลให้ลมมรสุมใกล้ผิวพื้นที่ยังคงพัดเป็นทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับพี่น้อง มีสปีดการพัดที่ค่อนข้างแรงเช่นกันดันเข้าปกคลุมพื้นที่ประเทศไทยในเกือบทุกภาคนะฮะ ก็ได้แก่ภาคอีสาน ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้ตอนบน ยกเว้นพื้นที่ภาคเหนือ พี่น้องเห็นไหมครับ พื้นที่ภาคเหนือนั้น ลมมรสุมที่พัดปกคลุมนั้นก็คือกระแสลมมรสุมพัดเป็นทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ปกคลุมด้วยกำลังอ่อน พี่น้องก็มองตามลูกศรสีแดง โดยในวันนี้นะครับ พื้นที่ภาคใต้ตอนกลางลงไป ลมมรสุมจะยังคงไหลปกคลุมด้วยสปีดปานกลางถึงอ่อนนะครับ เนื่องจากทางลมถูกดึงเหนี่ยวนำนะครับ ทางลมส่วนใหญ่เขาถูกดึงเหนี่ยวนำเข้าหาหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่างนะฮะ เหนือเกาะบอร์เนียวประเทศมาเลเซียนะฮะ หย่อมก็เริ่มมีกำลังแรงขึ้นแล้ว เห็นไหมครับพี่น้องเริ่มหมุนวนเป็นทรงกลมทรงเกลียวแล้วฮะ และทั้งนี้ด้วยอากาศเย็นนะฮะยังคงเคลื่อนเข้าหาพื้นที่ที่อุ่นกว่า หรือความกดอากาศสูงดันเข้าหาความกดอากาศต่ำในพื้นที่อย่างรวดเร็ว สิ่งที่ตามมาในวันนี้นั่นก็คือยังมีลมกระโชกเกิดขึ้นได้อยู่นั่นเองวันนี้นะครับ โดยวันนี้สายเที่ยงบ่ายไปก็จะมีลมกระโชกในระดับ สี่สิบถึงห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือระดับพกหวี ในพื้นที่ภาคอีสานตอนกลางภาคกลาง ในขณะที่พื้นที่ภาคตะวันออกและภาคใต้ในวันนี้จะมีลมกระโชกเป็นบริเวณกว้างนะครับ พี่น้องกว้างมากกว่าพื้นที่อื่นๆจากการ เคลื่อนลึกลงมาเนี่ยครับของเส้นความกดอากาศเท่ากันที่อยู่ ในระดับเกณฑ์เย็นนะฮะในพื้นที่ดังนั้นในวันนี้ก็จะยังมีลมกระโชกในระดับสังกะสีกระพือด้วยนะครับหรือ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปได้ ในบางแห่งนั่นก็คือบริเวณจังหวัดมุกดาหารอำนาจเจริญนะครับ อีสานฝั่งตะวันออกสุดนะครับจังหวัดชัยภูมิหน้าเขาเนี่ยครับสระบุรีลพบุรีในพื้นที่ภาคกลางและประจวบคีรีขันธ์ทางภาคใต้ตอนบนครับ พี่น้องพื้นที่ดังกล่าวก็เฝ้าระวังกันนะครับ โดยในภาพถัดไปเราก็ไปดูการพัดพาของกระแสลมคู่ขนานอย่างกระแสลมระดับบนนะครับ และจากที่เห็นในวันนี้พี่น้อง คลื่นกระแสลมตะวันตกทางด้านบนยังคงพัดเป็นคลื่นหลังนะครับสวิงต่ำนำอากาศแห้งกดเข้าใส่พื้นที่ภาคเหนือ สุดของไทยนะฮะแห้งจมอมเย็นเนี่ยครับ ในขณะที่การพัดปกคลุมพื้นที่ประเทศไทยในทุกภาคทางตอนบนโดยทั่วไปนะครับเป็นไงครับพี่น้องสเกลพื้นสปีดลมออกสีฟ้าน้ำเงินเข้มก็นั่นก็อ่อนกำลังลง อ่อนกำลังลงโดยทั่วไป และไหลพัดผ่านพื้นที่ภาคใต้เป็นลมตะวันออกด้วยกำลังอ่อนนะครับถึงปานกลาง ทิศทางคลื่นกระแสลมและลมตะวันออกพี่น้องก็มองตามลูกศรสีเหลืองนะฮะ ดังนั้นเมื่อมีการเคลื่อนลงมาของมวลอากาศเย็นหรือความกดอากาศสูงประกอบกับลักษณะการพัดของลมสองระดับที่บังคับทิศทางอากาศของไทยเราเป็นลักษณะเช่นนี้นะครับพี่น้อง ก็จะส่งผลให้ในช่วงเช้าของวันนี้เป็นต้นไปพื้นที่ทางตอนบนของประเทศไทยนะครับ ในทุกภาคก็คือภาคเหนืออีสานกลางตะวันออกและภาคใต้ตอนบนอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศา มีอากาศอยู่ในเกณฑ์หนาวและเกณฑ์เย็นต่อเนื่องนะครับในขณะที่พื้นที่ภาคเหนือบนสุดนะฮะขอบชายแดนด้านบนก็อาจจะมีฝนได้เล็กน้อย นะครับโปรยปลาย จากลมชื้นนะครับที่พัดขึ้นไป ปกคลุมนะครับและก็มี อากาศเย็นจมแห้งกดลงมาจากลมระดับบนนะก็ซึ่งเป็นการปะทะอากาศกัน ในขณะที่พื้นที่ภาคใต้วันนี้แม้มีลมมรสุมพัดเข้าไปปกคลุมในพื้นที่แต่ด้วยกำลังอ่อนถึงปานกลางครับโดยทางลมหอบความชื้นส่วนใหญ่นั้นเขาก็เหวี่ยงเข้าหาหย่อมความกดอากาศต่ำจึงทำให้การยกตัว ตกของฝนในพื้นที่ภาคใต้ยังคงมีน้อยนะครับมีเพียงบางพื้นที่บางแห่งเท่านั้น และจากโมเดลจับการยกตัวของความร้อนความชื้นเนี่ยที่พี่น้องเห็นอยู่เนี้ย ก็เป็นการคาดการณ์ปริมาณฝนตกใน เจ็ดโมงเช้าของวันนี้วันที่ เก้า กุมภาพันธ์ไปจนถึง เจ็ดโมงเช้าของวันพรุ่งนี้ สิบ กุมภาพันธ์ ก็เป็นไปตามระบบลมที่เราเล่าวิเคราะห์กันไว้ข้างต้นนะครับพี่น้องแอนิเมชันของกลุ่มฝนแบบจางๆ แบบจางๆเป็นบางแห่งแรงน้อยก็ยังคงเคลื่อนคล้อยไปในพื้นที่ภาคเหนือตอนบนสุดนู้นเลยนะฮะจากลมชื้นไหลขึ้นไปปะทะแนวอากาศเย็นในบริเวณพื้นที่แม่ฮ่องสอนนะฮะเชียงใหม่เชียงรายนะฮะตอนบน แล้วก็พื้นที่ภาคใต้ ฝนฟ้าคะนองก็จะไม่เกินร้อยละสิบของพื้นที่ตกได้บางแห่งบางบริเวณนะในจังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชและพัทลุง โดยภาพนี้ก็คือแบบจำลอง Close to the Ground นะฮะคาดหมายอุณหภูมิในประเทศตั้งแต่เช้าวันนี้ไปจนถึงเช้าวันพรุ่งนี้ พื้นที่ภาคเหนืออากาศอยู่ในเกณฑ์เย็นถึงหนาวในตอนเช้านะครับพี่น้องเช้านี้อุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ย สิบห้าถึงยี่สิบ องศาเซลเซียส สูงสุดช่วงบ่าย ยี่สิบหกถึงสามสิบ องศา ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ย สิบสี่ถึงสิบแปด องศาเซลเซียส สูงสุดช่วงบ่าย ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด องศา พื้นที่ภาคกลางนะครับ อากาศจะยังคงเย็นบางพื้นที่นะ อุณหภูมิเฉลี่ยต่ำสุด ก็เช้านี้ก็ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสาม องศา สูงสุดช่วงบ่าย สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑลต่ำสุดก็อยู่เฉลี่ยราวๆ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม องศานะครับ สูงสุดช่วงบ่าย สามสิบสาม องศา ภาคตะวันออกอากาศเย็นบางพื้นที่ในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ย สิบแปดถึงยี่สิบสาม องศา สูงสุดช่วงบ่าย ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสอง องศานะครับ ไปดูพื้นที่ภาคใต้นะครับพี่น้องอากาศในช่วงเช้าก็ยังคงอยู่ในเกณฑ์เย็นนะฮะแต่ไม่ทุกพื้นที่แล้วนะครับอุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ย ยี่สิบถึงยี่สิบห้า องศาสูงสุดช่วงบ่าย ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส สำหรับสปลาวนะครับเพื่อนบ้านอากาศหนาวในตอนเช้าสำหรับลาวตอนบนนะครับอุณหภูมิลดลงอีก สองถึงสาม องศาต่ำสุดเฉลี่ย แปดถึงสิบห้า องศาเซลเซียสสูงสุดช่วงบ่าย สิบหกถึงยี่สิบห้า องศา และลาวตอนใต้นะครับอุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ย สิบหกถึงสิบแปด องศาสูงสุดช่วงบ่าย ยี่สิบแปดถึงสามสิบ องศา ไปดูคลื่นลมในทะเลกันนะครับพี่น้องในวันนี้ฝั่งอ่าวไทยตอนบนวันนี้คลื่นสูงนะฮะคลื่นสูงเป็นบางช่วงนะฮะบางช่วงก็ไม่เกินหนึ่งเมตรบางช่วงก็ หนึ่งถึงสอง เมตร และก็ตอนล่างคลื่นสูงไม่เกินหนึ่งเมตร สำหรับฝั่งอันดามันตอนบนคลื่นสูงหนึ่งเมตรในขณะที่ฝั่งอันดามันตอนล่างคลื่นสูง ไม่เกินหนึ่งเมตรสำหรับใกล้ฝั่งนะฮะห่างฝั่งคลื่นสูงหนึ่งเมตรสวัสดีครับ